พบซากพะยูนน้อยลอยอ่าวสัตหีบ ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจหาสาเหตุการตาย เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา พันตำรวจตรีขจร สมรูป สารวัตรสถานีตำรวจน้ำสัตหีบได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางทะเลหน่วยกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบว่าพบซากพะยูนน้อยเพศผู้ลอยตายอยู่ที่บริเวณอ่าวสัตหีบหมู่ที่สองตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจึงได้เดินทางเข้าตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสัตหีบศูนย์ประสานงานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากของกองทัพเรือเข้าตรวจสอบและเก็บซาก จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าพะยูนตัวนี้เป็นเพศผู้โดยยังไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดซึ่งในเบื้องต้นจะได้นำซากพะยูนนี้ส่งไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการตายที่ชัดเจนต่อไป โดยเจ้าหน้าที่ยังได้รับแจ้งจากเรือประมงว่ามีสัตว์ทะเลคล้ายพะยูงติดอวนประมงชาวบ้านที่บริเวณใกล้เคียงที่พบพะยูนตายลอยอยู่จึงได้จัดชุดประดาน้ำลงดำน้ำสำรวจแต่ไม่พบว่ามีสัตว์ทะเลติดอวนอยู่ ด้านชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ได้กล่าวว่าบริเวณหน้าอ่าวสัตหีบจังหวัดชลบุรีมักจะพบฝูงพะยูนเข้ามาหากินอาหารเป็นประจำเพราะบริเวณนั้นเป็นแหล่งอาหารของพะยูนมีหญ้าทะเลขึ้นเป็นจำนวนมากส่วนพะยูนที่พบนี้รับว่าเป็นพะยูนที่กำลังเติบโตน่าเสียดายที่ต้องมาตายเสียก่อนซึ่งต้องรอผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไป News ยี่สิบสี่ นันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน